เอาคำว่า LABUBU มาสร้างเป็นการ์ตูนเหนือจินตนาการได้อย่างไร มาลุ้นไปด้วยกันกับนินจารชาญ-นอฟสกี และจะแถมเคล็ดลับเพิ่มพลังความจำได้ทันที อย่างง่ายดายสบายสมองท้ายคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะจะวาดยังไงเราจะเอาเนี่ย L A B U B U เนี่ยมาสร้างเป็น การ์ตูนเหนือจินตนาการ ที่เรียกว่า Engimagine by ชาญ-นอฟสกี อ่า มาดูกันมาลุ้นไปด้วยกันวาดตามด้วยจะได้จำได้โอเค อ่ามาดูกันอ่า แล้วเราใช้คำไหนเราก็จะกาทิ้งอ่ะ L L แล้วก็วาดนี้ก่อน วาดเป็นนี่ตะแคงนี้อ่า L วาดตะแคงนี้ โอเคไหมตะแคง L ตะแคงนะเสร็จแล้วเราก็กาทิ้ง L อ่ะต่อไปตัว A ตัว A แล้วก็วาดอย่างนี้เลย วาดอย่างนี้ วาดแบบว่า อืดอ่า อ่าแล้วก็ A ก็ มีกระจังหน้าผากเอ้ยใส่หน้ากากนินจาให้เขาเนี้ยมันคือตัว A ไหมตัว A โอเคไหมตัว A นะตัว A แล้วก็กาทิ้งไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัว B เข้าไปตัว B แล้วก็วาดเป็นไอ้นี่หู อ่า หูเขาอ่าวูดอย่างเงี้ยอ่ะเป็น B นะเป็น B นะโอเค B ตักตกแต่งให้เขานิดนึงตกแต่งหูกันปุ๊บอ่า ปุ๊บอ่า ต่อไป กาทิ้งต่อไป U U แล้วก็นี่เลย U อ่ากาทิ้ง U เสร็จแล้วต่อไปตัว B นะตัว B เราก็จะวาดเป็นงี้วาดเป็นฟันยืดออกมาตัว B เห็นไหมตัว B นะตัว B แต่ว่าเราจะเพิ่มให้มัน หน้าตา เป็นดินจิ๋วบูบูเข้าไปอีกเราก็จะเพิ่มอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า อ่า เห็นไหมอ่าเสร็จแล้วต่อไป เราก็จะ มา ตัว B เสร็จแล้วนะต่อไป U ตัวถัดไปก็คือวาดตรงนี้ U อ่า ฮะเสร็จแล้วเราก็ ครบแล้วนี่ LABUBU เสร็จแล้วครบแล้วฮะเสร็จแล้วเราก็ทำไงเราก็ เติมคิ้วให้เขานิดนึงฟึบอ่าเติมคิ้วให้เขาพอเติมคิ้วเสร็จใช่ไหมเราก็วาดลูกตาให้เขา เติมตกแต่งนิดหน่อยตกแต่งนิดหน่อยลูกตาให้เขาแล้วก็ วาดตาบ้องแบวให้เขาด้วยนะบ้องแบวอย่างนี้อึดอ่า อ่าแล้วก็ระบายสีระบายลูกตาสีดำให้เขานิดนึง มันจะได้เป็นนี่เป็นตาบ้องแบวนะ อ่าวาดอย่างนี้ เสร็จแล้วเรายังไงต่ออ่าระบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเสร็จแล้วเราก็เติมหน้ากากนินจานินจิ๋วให้เขาด้านล่าง ปึ๊ดอ่า อ่า อ่ะ นินจิ๋วเป็นตัวละคร ของ Imagine by Chanofsky เดี๋ยวจะให้ดูนินจิ๋ว อ่าอีกทีหนึ่งนะนินจิ๋วอันนี้ก็วาดแขนให้เขาอ่าวาดแขนแบบง่ายๆนี่แล้วก็อย่าลืมวาดจมูกให้เขาด้วยนะวาดจมูก จมูกนี้ อย่างนี้อ่าโอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ไอ้นี่ใส่กระจังหน้าผากให้เขามันเป็นกระจังหน้าผากไฟอะสีแดงนะหมายถึงว่า ชุดเขาสีแดงแต่เราไม่ได้ระบายสีมันทำวาดแบบเร็วๆต่อไปเราก็ใส่ไอ้นี่เขานิดนึงใส่ หน้าเขานิดนึง โอ๊ยหลุด หลุดขอบหลุดขอบโอเค วาด บนกระดานไว้บอร์ดก็เงี้ยแหละมันก็ อ่า อ่ะ โอเค เบี้ยวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันวาดบนไว้บอร์ดไง มันจะ อ่าไม่เหมือนบนกระดาษอ่าโอเคเห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคำว่า L A B U B U โอเคไหมต่อไป เราจะมาทำเซอร์ไพรส์ขึ้นไปอีกเราจะเอาคำว่า LABUBU ที่เป็นภาษาไทยเห็นไหม มาสร้างเป็นการ์ตูนเพิ่มเข้าไปอีกมาดูกันก็คือนินจิ๋วบูบูไงกับดอกไม้ปีศาจถูกไหมอ่าดูกันแล้วก็เขาก็จะถือดอกไม้ปีศาจ ดอกไม้ปีศาจเขาถืออย่างนี้อุ๊ดอ่า นี่คือมือของเขาถือดอกไม้ ทีนี้เรามาดูกันนะก็คือลอลิงลอลิงนะรอใช้ลอลิงก่อนลอลิงก็วาดอย่างนี้ลอลิงก็วาดอย่างนี้ อึดอ่าลอลิง อ่าฮะลอลิงนะลอลิงแล้วแต่ว่าเติมนิดนึงเติมเติมนิดนึงให้มันให้มันเป็น ให้มันมีอะไรนิดนึงตรงนี้ เติมหัวให้เขาลอลิงจริงๆเป็นสระอาก็แต่ไม่เป็นไรเราเติมลอลิงตรงนี้อ่า สระอาลออาลอลิงเสร็จแล้วต่อไปเป็นสระอาสระอาแล้วก็เติมผมให้เขานี่ผมให้เขา อ่า แล้วก็ อ่ากาทิ้ง บอใบไม้สระอู บอใบไม้สระอูเราจะวาดแบบไม่มีหัวโอเคไหมบอใบไม้สระอูบอใบไม้สระอูเพราะมันก็ดูรู้เรื่องอยู่ดีถ้าไม่มีไม่มีหูมันก็ไม่มีหัวไม่มีหัวไหมก็บูบูก็รู้รู้เรื่องอยู่ดีถูกไหมรู้รู้เรื่องอยู่ดีถูกไหมอ่ะบอยไม้สระอูบอยไม้สระอูนะอ่ะวาดให้ดูเลยอ่ะก็คือ วาดอย่างนี้เป็น บอยใบไม้สระอู บอยใบไม้สระอูเห็นไหมเป็นฟัน <laughs> ต่อไปไม้โทไม้โทเราก็จะวาดอย่างนี้อ่าไม้โทมาอ่านรู้เรื่องอยู่ดีเป็นบูบูเห็นไหมไม้โทเราก็วาดอย่างนี้เหมือนแบบเขาเพิ่งโดนเด็ดอ่ะเขาโดนนินจิ๋วเด็ดออกมาเขาก็เลยหน้าตาแบบว่าหน้าตาหยีเห็นไหมอ่าทีนี้เราก็ อ่าใบไม้ในใบไม้เขานิดหนึ่งอ่าเห็นไหมเขาจะกลายเป็นเห็นไหมตอนนี้ก็เรียกว่าตอนนินจิ๋วบูบูกับดอกไม้ปีศาจที่โดนเด็ดโอเคไหมโดนเด็ดแล้วเลยกลายเป็นอย่างนี้อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมทีทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแถที่บอกว่าจะถามเทคนิคการจำใช่ไหมเทคนิคการเพิ่มพลังสมองก็คือเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า เวลาเราอยากจำอะไรได้ง่ายๆใช่ไหมก็คือ ให้มาทำอะไรครับให้มา เรียนกับนินจารชาญนอฟสกี้นี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือก็คือเพราะว่านินจารชาญนอฟสกี้เนี่ยก็คือจะแถมที่การจำไงการจำไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือคณิตศาสตร์ มีวิธีการจำที่พิเศษเราไม่ธรรมดามาดูกันเราวันนี้จะสอนเอาคำนี้เลยคำว่า flower flower มาสอนคำว่า flower ให้เป็นตัวการ์ตูนได้อย่างไรอ่านี่แหละคือเวลาการจำเนี่ยเวลาจำง่ายๆคือ ให้เราจำด้วย การ์ตูนแล้วก็เรื่องเล่าโอเคไหมเออด้วยรูปภาพแล้วก็เรื่องเล่าทำให้เรา สมองเรามันโดนกระตุ้นเซลล์สมองกระตุ้นแล้วก็จำได้ง่ายขึ้นมาดูกันเราจะเอาคำว่า flower จริงๆมีภาคต่อแต่ว่าเดี๋ยวเอาคำว่า flower ก่อนว่าจะทำยังไงให้จำง่ายๆด้วยการ์ตูนโอเค อ่าลบอันนี้ก่อนลบอันนี้ก่อนอ่า เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูนินจิ๋วตัว ต้นฉบับนะต้นฉบับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูภาพดูภาพก่อนดูภาพ อ่า ดูภาพก่อน นี่ให้ดูภาพ นินินจิ๋ว ตัวต้นฉบับของนินจานชาลอฟสกี้นี่ก็จากสติกเกอร์ลายเรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการนะนินจิ๋วใช่ไหม อ่าออกแบบมาจากตัว N นะแต่ว่าวันนี้เราไม่ไม่ไม่เฉลยนะว่ามันทำยังไงมาจากตัว N ได้ไงแต่ว่าวันนี้ที่เราวาดออกมาก็คือรูปนี้เมื่อกี้อ่าให้ดูแต่นแตน นี่เลย อ่า นี่เลย นี่เห็นไหมนะนินจิ๋วบูบูกับดอกไม้ปีศาจอ่า Engimagine by ชานอฟสกี้เย้ มันเรามีกลมๆแล้วแก้มแดงให้เขาด้วยนะอ่าแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า flower ทำไงให้เราเร็วทันไหมเนี่ยอ่ะเอาแบบเร็วๆนะแป๊บนึงปุ๊บ การจำคำว่า flower ด้วยคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการโอเค F L O W E R ก็คือดอกไม้ถูกไหม เราจะวาดยังไงวาดอย่างนี้ F เอาเร็วๆนะ F อ่า เอาอีกเร็วๆเอา อ่า วาดอย่างนี้ F ก่อน F ก่อน F ก็เป็นใบไม้ฮะอ่าแล้วก็ L L ก้านขึ้นมาอ่าแล้วก็ O O O วาดอย่างนี้ O อ่าแล้วก็ W W เป็นฟันฟันเหยิน ฟันเหยินอ่า อ่ะเดี๋ยวกาด้วย F ใช้ไปแล้ว L ใช้ไปแล้ว O ใช้ไปแล้ว W ฟันเหยินใช้ไปแล้วต่อไป E E ก็เป็นจมูกยื่น E E วาดงี้วาดหางลงมาเอาอย่างนี้แล้วก็เติมเติมจมูกเขานิดนึงอ่า แล้วก็ R R ก็คือ นี่เขาจะมีทรงผมอย่างนี้ทรงผมตั้งกระบังนี่เขาหันข้างอยู่ไงเห็นนะเริ่มเห็นยังเขาเป็นอะไร ตัว R เห็นไหมตัว R เห็นไหม นี่ตัว R เอาว่าวาดนี้เห็นไหมรู้ไหมตัว R ไงเนี่ยฟืดเห็นไหมตัว R เห็นไหมแต่ว่าเราทำเป็นทรงผมตั้งกระบัง ของอะไร นี่เราวาดลูกตาลงไปแล้วก็จะเห็นละนี่เขาเป็น ดอกไม้ตัวตุ่น <laughs> ดอกไม้ตัวตุ่นโอเคก็วาดแบบเร็วๆให้ดูนะ สำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วชอบกันไหมถ้าชอบก็ฝากแชร์กดไลค์กดแชร์อะไรก็ตามที่จะทำให้สิ่งนี้ ไปถึงทุกคนนะให้ความรู้กับทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้นินจารย์ชาญนอฟสกี้ก็ขอลาไปก่อนและขอส่งความรักและก็ความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยบ๊ายบาย